คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับแม่มดของเรานะฮะกำลังอยู่ด้านในนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ได้มาเจอกับพี่คนหนึ่งนะครับพี่ไพศาลนะฮะเขาบอกว่าเขาจะพาผมเนี่ยไหว้หรือขอพรนะฮะเกี่ยวกับพญาครุฑเนี่ยเรื่องรวยเรื่องการงานเรื่องความแบบหน้าที่การงานปังๆสวัสดีนะฮะพี่ไพศาลนะฮะ
ประสบความสำเร็จครับครับ ครับผม
วันนี้จะพาไหว้อะไรบ้างครับ
ก็หลักๆแล้วคนที่มาวัดโพธิ์ทองนะครับก็จะมาที่หน้าโบสถ์ก็ได้
ครับ
หลังจากไหว้หลวงพ่อนะครับ องค์พญาครุฑเนี่ยท่านจะเด่นเรื่องความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ
ฮะ
ขอเรื่องการค้าการขายให้ร่ำรวยให้สำเร็จ
แล้ววิธีของไหว้เนี่ยครับส่วนใหญ่คนจะเอาอะไรมาไหว้ครับ
หลักๆแล้วก็คือผลไม้
ผลไม้
น้ำดื่มน้ำเปล่านะครับ
ครับผม น้ำเปล่า
ใช่ครับผม
นะฮะแล้วก็มีเห็นมีขวดธัญพืชด้วย
ได้ครับได้ครับเพราะว่าท่านเป็นพญานกนะครับท่านก็ฉันได้
ครับ
หลักๆแล้วเนี่ยองค์พญาครุฑท่านจะเด่นเรื่องการงานอยู่แล้ว
ครับ
ความสำเร็จนะครับแล้วก็เรื่องเงินทอง
ฮะ ฮะ
เรื่องโชคลาภเนี่ยคนจะชอบ
ฮะ
นะครับ โดยเฉพาะผู้ที่ประกอบธุรกิจใหญ่ๆการงานใหญ่ๆก็นิยมมาไหว้ท่าน
ครับ พี่ไพศาลครับแล้วเหตุการณ์ไหนเนี่ยที่ทำให้ตัวพี่ไพศาลเองเนี่ยเชื่อและศรัทธาองค์พญาครุฑครับ
หลักๆแล้วเนี่ยจากที่หลวงพ่อสอนไว้นะครับว่าถ้าเราใส่ท่านเนี่ยเหมือนเราใส่อยู่ในคอหรือเรากราบไหว้เนี่ยให้นึกถึงท่าน
ครับ
สื่อถึงท่านตลอดนะครับก็เคยขอเรื่องการงานชิ้นใหญ่ๆ
ฮะ ครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไปไหนเราจะต้องมีท่านไปด้วยจะขาดท่านไปด้วยไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับ
ฮะ ก็ต้องบอกว่าหลายๆคนคือเวลาห้อยเนี่ยก็ต้องประพฤติตัวดีด้วย
ก็ สื่อถึงท่านถูกต้องครับผม
นึกถึงท่านด้วย
ใช่ครับ
ถ้าประพฤติตัวไม่ดีเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นวัตถุธรรมดา
ธรรมดาตามที่หลวงพ่อสอนไว้ถูกต้องครับผม
ใช่ไหมฮะ นี่นะฮะ ก็ต้องขอบคุณพี่ไพศาลมากๆเลยนะครับผมขอบคุณครับพี่
ครับผมยินดีครับ